นายเป็นยังไงบ้างอะ
ผมอยู่ไหนครับเนี่ย
นายอยู่ในหมู่บ้านศักดิ์สิทธิ์ของเรา
ผมมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงครับ
พวกเราไปเจอนายสลบอยู่ที่ทะเลทรายเมื่อวันก่อน แล้วนายชื่ออะไรล่ะ
ผมไม่รู้ครับ
งั้นเหรอ งั้นเดี๋ยวฉันมานะ